ประเด็นของสรสนะครับสภาความมั่นคงนะครับที่ได้มีการประเมินแนวร่วมม็อบประชาธิปัตย์นะครับว่าจะลดลงตามสถิตินะครับขณะที่การติดตามจับกลุ่มตัวของนายสุเทพ เทือกสุบรรณนั้นก็มีการติดตามอย่างใกล้ชิดและก็รอลงมือเมื่อสถานการณ์นั้นเหมาะสมครับ พลโทภราดร พัฒนาถาบุตรนะครับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติได้กล่าวถึงสถานการณ์การชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ว่า ได้มีการวางแผนการจับกุมตัวนายสุเทพ เทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏและติดตามอยู่อย่างใกล้ชิด แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์และสภาพแวดล้อมด้วยนะครับหากเอื้อต่อการจับกุมก็จะดำเนินการโดยทันที และต้องทำควบคู่ไปกับการประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับประชาชนด้วยเพื่อให้รู้เท่าทันสถานการณ์ ส่วนกระแสข่าวกองกำลังภายนอกที่จะนำอาวุธร้ายแรงมาใช้ในพื้นที่นั้นเมื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนและกองทัพแล้วได้รับคำยืนยันนะครับว่ายังไม่มีกองกำลังภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนอาวุธหนักที่หายไปก็จะมีการนำมาใช้หรือไม่นั้นก็ยังคงอยู่ในระหว่างการสืบสวน ซึ่งในขณะนี้ยังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงเพียงพอเช่นเดียวกับการปะทะที่เขตหลักสี่ซึ่งยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเกี่ยวข้องกับคนมีสีหรือไม่
การที่มีการก่อเหตุตรงนั้นเนี่ยมีใครเข้าไปเกี่ยวข้อง
ณตอนนี้มีความคืบหน้าครับแต่ว่ายังใช้กระบวนการนิติวิทยาศาสตร์พิสูจน์ทราบอยู่จึงต้องขอเวลาสักเล็กน้อยครับผมครับ
เป็นคนมีสีไหมครับท่าน
ยังไม่ชัดเจนครับผมครับ
ฝ่ายความมั่นคงประเมินการก่อเหตุในช่วงนี้ที่เกิดขึ้นบ่อยๆนี่มันมาจากอะไรคะ
ก็แน่นอนครับเมื่อมีการชุมนุมและมีทางภาคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วตอนนี้มันเกิดการร่วมกันประสานมือกันหลายๆฝ่ายเข้ามาตรงนี้ฉะนั้นความสุ่มเสี่ยงที่มือที่3ที่ยังแฝงตัวในอยู่ผู้ชุมนุมเนี่ยก็พยายามจะทำให้สถานการณ์เป็นเช่นนั้นเพื่อจะเกิดการ ให้เกิดความรุนแรงขึ้นนะครับมันจะทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงได้ฉะนั้นตรงนี้จึงต้องเฝ้าระวังกันครับผมครับ
นอกเหนือจากนี้นะครับเลขาสมช.ก็เชื่อว่ามวลชนที่เข้าร่วมกับม็อบประชาธิปัตย์นั้นมีจำนวนลดลงโดยมวลชนที่เหลืออยู่อาจจะเป็นทั้งประชาชนที่สนับสนุนม็อบและเป็นมวลชนที่ถูกจัดตั้ง แต่เชื่อว่าเมื่อภาครัฐใช้กระบวนการที่ยึดหลักนิติรัฐและนิติธรรมจะทำให้ผู้สนับสนุนถอยกลับไปเอง ขณะที่ในช่วงของบ่ายวันนี้ศูนย์รักษาความสงบจะแถลงรายชื่อภาคธุรกิจที่ให้การสนับสนุนการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์จำนวน 136 ราย ซึ่งมี 58 รายเป็นกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีกบฏที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ ส่วนอีก 78 รายได้ผ่านการวิเคราะห์จากข้อมูลที่ทาง DSI สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและตำรวจสันติบาลได้รวบรวมเอาไว้